กศน.ตำบลระหาร ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด บ้านพงทองคำ ตำบลระหาร อำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชร มีครูกศน.ประจำตำบลคือ นางสาวเพลินพิศ อินจันทร์ สรุปผลการปฏิบัติงาน กศน.ตำบลละหาร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไตรมาส หนึ่ง และ สอง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลระหาร มีนักศึกษาทั้งหมด เจ็ดสิบสาม คน แยกเป็นระดับประถมศึกษาหญิง สาม คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ชาย แปด คน หญิง สิบแปด คน รวม ยี่สิบหก คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ชาย สิบสี่ คน หญิง สามสิบ คน รวม สี่สิบสี่ คน นักศึกษาคาดว่าจะจบภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน แปด คน จบจริง หก คน สาเหตุผู้ไม่จบเนื่องจากบรรพชาอุปสมบท นักศึกษาเข้าสอบปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับประถมศึกษาทั้งหมด สาม คน เข้าสอบ สาม คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย มัธยมศึกษาตอนต้นทั้งหมด ยี่สิบหก คน เข้าสอบ สิบแปด คน ขาดสอบ แปด คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบเก้า มัธยมศึกษาตอนปลายทั้งหมด สี่สิบสี่ คน เข้าสอบ สามสิบสอง คน ขาดสอบ สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ด รวมทั้งสิ้น สาม ระดับเข้าสอบ ห้าสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดหก งานการศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ต้านภัยยาเสพติด และรู้เท่าทันเพศศึกษา วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศาลาอเนกประสงค์บ้านเนินศิลา หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลวังชะโอน วัตถุประสงค์ เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจ และค่านิยมที่ถูกต้องเกี่ยวกับสารเสพติด รู้ความรู้ความเข้าใจเพศศึกษาที่ถูกต้องและมีเกราะป้องกันตนเองจากสารเสพติด และมีทักษะในการจัดการกับสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศให้แก่ชุมชน การศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการโคกหนองนาโมเดล วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ หมู่ที่ สาม บ้านวัดใหม่ วัตถุประสงค์ เพื่อให้ประชาชนรู้จักบริหารจัดการพื้นที่ และช่วยให้เราประหยัดมากขึ้นสามารถปลูกพืชต่างๆไว้ในพื้นที่ และสามารถใช้สอยได้ครอบคลุมทุกปัจจัย ช่วยลดความตึงเครียดด้านเศรษฐกิจ ลดความกังวลเรื่องรายรับในช่วงที่ติดขัดต่างๆได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญยังไม่ทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมหรือความแห้งแล้งภายในพื้นที่ การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ด้านการทำบัญชีครัวเรือน และการบริหารจัดการการเงินและการออม วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศาลาประชาคมหมู่ที่ เจ็ด บ้านพงทองคำ ตำบลระหาร วัตถุประสงค์ เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจในการบริหารจัดการด้านการเงินและการออม และตระหนักถึงภาวะการเปลี่ยนแปลงด้านการเงินของสังคมในปัจจุบัน สามารถนำความรู้ที่ได้ไปบริหารจัดการการเงินและการออมของตนเองและครอบครัวได้ โครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อคงพัฒนาการ กิจกรรมผู้สูงอายุ โครงการผู้สูงวัยห่างไกลโรคซึมเศร้า วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หมู่ที่ ห้า บ้านคอปล้อง กิจกรรมเพื่อส่งเสริมและให้ความรู้แก่ผู้สูงอายุ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีสุขภาพจิตใจที่ดีขึ้น มีขวัญและกำลังใจในการส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรคในชีวิตประจำวันเพิ่มขึ้น สามารถเข้าร่วมในสังคมอย่างมีความสุข เห็นคุณค่าในตนเองมากยิ่งขึ้น การศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมบ้านหนังสือชุมชน เพื่อพัฒนาบ้านหนังสือชุมชนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ในการส่งเสริมและการอ่าน และการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชน และเป็นการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดชาวตลาด เพื่อให้ประชาชนมีความสามารถในระดับการอ่าน เข้าใจความหมาย คิดวิเคราะห์พื้นฐาน และสามารถรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องและทันเหตุการณ์ รวมทั้งนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติจริง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชน เพื่อห้องสมุดประชาชนเป็นแหล่งเรียนรู้ให้มีชีวิตตลอดเวลา ในการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของคน นักศึกษาและชุมชน และเป็นการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต กิจกรรมส่งเสริมการอ่านหน่วยบริการเคลื่อนที่รถโมบาย เพื่อส่งเสริมให้เกิดนิสัยรักการอ่านการเรียนรู้ ขยายขอบเขตและเพิ่มโอกาสการเรียนรู้ให้กับนักเรียน นักศึกษาและประชาชน และเป็นการกระตุ้นให้เกิดความสนใจทั่วทุกพื้นที่อย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง อันจะนำไปสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการอ่านการเรียนรู้ และปลูกฝังนิสัยรักการอ่านให้กับกลุ่มเป้าหมายอย่างกว้างขวาง ทั่วทุกพื้นที่และเพิ่มช่องทางและโอกาสการอ่านการเรียนรู้ให้กลุ่มเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ กลุ่มสนใจการทำสลัดโรล จำนวน ห้า ชั่วโมง วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บ้านกระบวยทองใต้หมู่ที่สอง เพื่อส่งเสริมการทำอาชีพให้กับประชาชน และเพื่อเพิ่มช่องทางการสร้างรายได้ให้กับครอบครัว กลุ่มสนใจการทำช็อกโกแลตลาวา ห้า ชั่วโมง วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้ หกสิบห้า ณ หมู่ที่ สาม บ้านทุ่งสนุนใต้ เพื่อเป็นการส่งเสริมการทำอาชีพให้กับประชาชน และเพื่อเพิ่มช่องทางการสร้างรายได้ให้กับครอบครัว วิชาชีพระยะสั้นแบบชั้นเรียน การทำน้ำพริกผัด สามสิบเอ็ด ชั่วโมง วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หมู่ที่ หนึ่ง บ้านดงเย็น ตำบลระหาร เพื่อเป็นการส่งเสริมการทำอาชีพให้กับประชาชน และเพื่อเพิ่มช่องทางการสร้างรายได้ให้กับประชาชนและครอบครัว Best Practice กิจกรรมเด่น การทำน้ำพริกผัด การทำน้ำพริกผัดสามารถทำได้หลายอย่าง เช่น น้ำพริกผัดหมู น้ำพริกผัดแมงดา น้ำพริกผัดกากหมู และเป็นอาหารหลักของคนไทย ซึ่งนิยมรับประทานแทบทุกหลังคาเรือน และแทบทุกวัน ดังนั้นการนำไปประกอบอาชีพขาย จึงเป็นช่องทางการขายที่ง่าย และเป็นที่ต้องการของผู้บริโภค ผู้เรียนวิชาชีพการทำน้ำพริกผัดของกศน.ตำบลระหาร ได้นำไปต่อยอดโดยการนำไปเป็นอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวตนเอง โดยส่งน้ำพริกให้กับร้านค้าและขายปลีกตามชุมชน และผู้เรียนคนอื่นๆ ก็สามารถนำความรู้ที่ได้ไปทำบริโภคเองในครัวเรือนได้